ไปหาเห็นบ่หมอหยังกอดคนในเชโน่นี่วยไปขายไปขายห้องไม้นี่แหละไปขายตามบ้านเนาะไปแล้วมันเบิดห้องไม้เบิดแล้วบ้านเนี่ยไปเห็นขี้แบะบ้านนี้เก็บเอาขี้แบะก็ใช้ถมยางไปขายอีกหึงโหดอันนี่โอ้ยตัวเองมันไม่ว่าถยู่พังหมอนี่กับมอนี่เนาะยกไปขายได้เงินเลยเป็นพ่อมันวะเนาะพอช้อนพันกีบไปขายขี้แบะมันบริยุทธดเนี่น้ำน้ำคกมันเนาน เป็นหมงไปอยู่ตูกันขี่ตู้หนึ่งแล้วมันก็กลองกล่อยิ้มันวะเออเป็นกบเพง่นวาแล้วน่ไปอน่อกันคนเขากระขายหางไม้ทุกไอ้กระขายหางไม่นะเดี๋ยวเป็นพ่อกันโดยขายยังอันอันใหญ่เขาว่าขายหักไม้พื้นเมืองแหลือยาพื้นเมืองเหลือเขาคอยเบิ้ลนหางไม่เก็บเอาขี้เบะ ด้วยโต๊ะบุโต๊ะเฮ็ดแบบนั้นแหละวะเจ้าน่อยเขาชื่อชื่อของเก่งหรือว่าในเงินเราเป็นพ่อเขาแม่นความนั่นแหละวะเอ่อนาะประทุหาหาไปหากินสบายนะไนี้เนาะบุปปาขายเนาะเ้าวัดมากเขาเห็ดแนวเขาหมักไรยาเขามาแล้วเขาก็จะเงี้ยผู้อยู่อันนี้เลยเขาเห็ดซอยเนี่ยมาเลยกับพันพันพันเขื่อน อันนี้แล้วคือแกนคูนเขาชิเทียมากเลยฮะหักแดดหักบั<อ>กด,ดมากเลยฮะชุบมดหักไม้อันนี้บมแมนว่าไปหาหักไม้นั่นบมแมนบ์โบทุกได้เมื่อยพร่ปตูมันบมแมนมันบบทุกใด้ชุบมว่าเมื่อน,นี้เนาะวัดประหัตเนาะมือนเลยย่อมเช่ามันอยู่ใช้น้องชาอยู่แสบผิอดอย่านั่น บ่แม่นว่าไปฮอดเอาโคก้อัน,นดีนั่นเอารถบ่เอารถบ,บไ่ได้ไหนบ่ได้บ่ย้ำเช่าอ,อ,อยาู่ห้าย้ำเที่ยงอยู่ใบย้ำคำอยำออู่ลำอือกางคืนอยู่หา้อาแอนอยู่อันแกนแล<อ>้วแต่มันจะอยู่ได้ผิดมาไหนกานเอาบ่ถือผิดยานั่นกันเจ้าชิบปกินร้อยหมอก็บ่เช่าอีกเป็นยังก็ดีอของผิดมันอยู่นะหันเดิวันนั่นเหม็นบ่ย้ำย้ำมันย้ำมันอยู่อีกวัเนี้ออ ตอนเช่าอยู่หันตอนซอยอยู่หันตอนคำอยู่หันกลางคืนอยู่หันมือนอนหน่อยไปหอดแล้วก็ปุ๊กอีกปุ๊กอีกวัตูุปุ๊กแล้วโบสร้างว่าแล้วปุ๊กเอาอันห้องห้องใหม่มแม่น่อยไปหอดเอาห้องใหม่เนี่ยมันดีขนาดเอาหน้าตีผิดมันอยู่ใช้กับฉันอยู่ฮะพี่เราไปแล้วก็ถังเอารถวัตูุพันเอารถบ่อแล้วปุ๊กอีกโอ้โอ้โอ้ปุ๊กเอาอีกปุทธิระตู ชั้นได้เรื่องงหมอนัน่นไม่แล้วเจ้าเฮ็ดยังเงนเฮ็ดงวงวยไปนั่นไปขายให้มันบดีเขากับบนิยมเจ้าสิ่สิเด<า><ม>ียวเนาะใช้กินเชา<ไ>่าใช้กินเช่าเลยกับชื่อเชียงเจ้าโด่งดังปร,ระเทศบ่กพหลานกับวัดบ,บ้านคอยในี่ใกล้ๆไ,ไปบักใจด้วยบักใจเนี่ยมันเมียมันเอาชาวบัวนี่ยอยู่พหลานนี่น้ำมาหัเฮือนก่อนถือต่อหนาะ t e ประตูอยู่พลานไปตะบินเนี่ยเอาแม่เฮ้ยห้องเชี่ยวได้ ขายยายัางเชียวป่ะนาะโอ้อยาลายแนวอะไรยายาแก้กระเพาะมีเมียว่ะฮอร์นห,อหนึ่งตะก,ก,กี้นั่นะ<อ>ห่อหนึ่งคือว่าขายช่องพันกีบนี่นะตฮอร์ตะกี้เนาะตฮอร์นั้นฮอร้ห่องพันชามหอห่าพันม,มันเอาห่อเดียวฮอร์เอาให้เมียเด็ดป่ะนี้เลยเมียต้มกี่รต ใครตีบันนี่หมดอาเจ็บ่ไดอย่างนะใช่ได้ชออมือชามือบันนี่มาแล้วบันนี่มาเที่ยงมาดอยู่นี่เวยใครพักตู้ออนี่บ่เชียวคนวเที่ยงเมึงเอออยู่นี่แล้วมัตู้พักไม่มึงอันกูเอาให้เมียกูห้าชิบชิแล้วว่ใช่เออับพห้าชิบห้าชิบ้าชิเลยเอามันเขาห้าชิบ้าชิบเลยดี๋ยวนี้อืว้ขากลิเชียวเออมามา กูจะเอาหลายๆเอากูจะเอาเป็นแขนแขนกีบตะกี้เนาะ <c oughs> ปลาทู <c oughs> หัเมื่อตีปลาตูตหับคนเมื่อไรเนาะ <c oughs> ช้ำม,มันที่ชัำนี่แหละมันมถึงที <c oughs> ่ว่ายมันต้องกินบุตรีบุตรชาเนี่ยนะเออมีอากูนี่ก็มันเขามาน้ำมันกระเพาะนี่ว่าฉันมันเจ็บแล้วช้ำเมื่อกบเชาแน่นได้ปลาตูเอมอเมื่อเรามีจัดไปเลยตัวเองก็นี้ขึ้นไปอันบ้านนั่นลูกสาวลูกสาวอยู่หนองบัวลาวเนี่ยไปแหววอยู่บ้านนาทรายไปแหววเขาหนองบัวลาว ไปแล้วกับไ่เว่เด้คนเอ้เสียวหมอแล้วมันว่าเป็นมึงกินแบบได้เชียวกินขอกินชิ่นโชคหรอกโชคเลยมึงกินบ่ลาบยังมึงกินนรอเอ้าแล้วจะมึงแล้วจะเอามาให้กินบ่อนั่นเลยเพื่อนจะว่าคุณหมอวิชัยคาคุณว่าหมาวิทย์นอกครัวคุณหมอนี่ยประชาคุณหมา คุณห,หมากว้างกว่าคุณหมอคือว่านั่นั่นประตูเอา้าคุณหมานั่นเมื่อเช้าแบ่งแมลงแบ่งเด้อเมื่อเช้ามาเฮ้ยอ้เว้ยอันลาบอันจนพรเออมเมื่อเช่าแมลงมาอัานแกงแรงของมาเขาหมานนอนแดังมามันกว้าง ได้กินน้ำคุ้มหือเด้บ่เนี้ยพ่นนะบาใช้กินใช้ย่ำน้ำกันแม่นแล้ววะคุณหมอที่จะคันเจ้าปัวเช่าเป่าดีเขาก็หมอประตัวเขาเช่าเป่าดีเขาหมาเขาว่าควันอีกแม่นเนาะประตูคือคอยนี่ความประตูเด้บ่เนี้บผมแม่นว่าประมาทกว้างขนาดเลยคอยนี่เป็นหมอนี่ยเลยทั้งนี้ก็ลูกเลี้ยงห้อยหอดพ่นตาดจะคุดบ้านนาแมนบ่อนบ้านทงทำพระอ๋อ มันเขาถือเนาะมานําข่เนี่ยชีวาอันนั้นเพียงหน้ายางเนาะประตูพุ่นหอดหน้าคุดจานอันนั้นพุ่นได้เฮ้ยเมางห้างลอยอีกบ่เนี่ยเขาถืออันเป็นลูกเลี้ยงนั่อยผัวเช่าแล้วเขาเขานำเลยเห็นบ่เ้านคนเนี่ยผู้อันผีเขาลากหน่อยก็นเดินบ้านกุ้แค่นี่แล้วก็ถือแล้วไปพวกหอดบ้านโด้กระผกกระพุ่งไปทัวไว้แล้ว จังมาหาตู้นี่มันบ่จะเกี่ยวม้าบ่นี่ยมาเชานำผดตู้นี่เราเช่านั้นนี้เขียไปเล่นเราเบิรเรอดจะเชียน่นขายหลเป็นไรวะฉันโอ้ยต้องล้านได้อยขายชเขาชงล่าน้ชินปืนไปว่าหัวเขาหัวน่ะกับพวกเขาพอยู่นานเช้ามันเมาเลอนอีกคือเขา เอาอีกยีน่ะอีนัจจุบันปลูกน้ำผึ้งตู้นี่รถมิดเท่หมวยเลยพูดไปกรุงเทพเลยดนี่อยู่น้ำผัวพูดแหละอันเด็เย็นบอกเนาะพอตู่เจ้าอะไที่เน้องโรมันผัวตู่นี่เนาะเอ้าไปบุเชาบ้านเว้ยเมาชามชีชิบอันครอบครัวในการย้อนอันนี้แล้วอีตาลีชั่งอันพี่ปอบใหญ่อยู่บ้านกูเ้ยเมาตะกี้นั่นอืมนอั ไพ่ประตูปู้หอวน้องเขาออเท่าช่องก่อเป็นน่งยุวชาถุเมือแล้วตายแล้วพี่ปอบเชื่อมดน้ำตระกูลเขานั่นมันคันว่าไพ่นั่นเป็นแล้วกับแม่นูกเบ่าประตูอันเท่านั่นเท่านั้นพี่ปอบเ่านั่นตายไปร้อยชาติพันปีแล้วก็ยังมาเข่าอยู่ยังมามาถือน้ำนี่ละมิดเฉวอยเลยนับจะบาผีมาถือน้ำอันประตูนี่นั่น พี่ให้พี่นาพี่เฮือนพี่ชาพี่ยังกระตาพี่หมอพี่หมอมาลดชาวบ้านเนาะเชาโลดบอได้พี่หมอนี่ยยังเยาะอยู่เยอะๆนี่กันยากเห็ดกับเข้าวมันเยอะอดเขาบม่พอดช้ำกันบม่เห็ดเอาได้ถ้าพูดว่าเห็ดเอาพี่พี่บ้านนั่นพี่โม่เทียมไลยยังกับพ้าวไปนั่นเออจักแล้วน่ะเพรว่าพี่เทียมนี่เอากวไอ้เข้าไปในนี่น้องบ้านนวลฮังนีวลฮังนวลแห่เนี่ย หมอชิปเอสหมอเป็นบอกโดยจะเข้านำปัดไปอันนำกันกับป๋องขุนศีลว่ากันชัดในวันทางของเขานำไปชันมะกรอกหาอันในบอนเขาอันเลี่ยมผีนัน่นลินไผ่ริมมะกรอกฉุกเกดเชลแล้วคนอ,อันลินนันจำบุญหูแล้วตอนนี้มึงด้วยไปห้อยแล้วคุณชิโร่ของมึงหมอนี่มันหมอแท้ผมเลือบ่อกแล<ม>้วเถื่อมันเห็ดเอาหมดิ้มนี้ กุีเห็ดมันโม่พอหนั่งเจออยู่จนว่ามันนั่งหมดแหละโอ้เห็ดบงดูเขาบอกมันมันเก่งปานนั่นบอกเอาลองมึงบอกกุชีเพิ่มฝีนออกจากเขาเนา่อยห่ออะไรของเขาวานเขาชาร์นไน้องมองเขาวานเขาชาร์นไม่จ่อที่น้ำหมอนนี่แต่เขาชารนได้ไหมหมดเลยเก็บเอาเจ็ดเม็ดมาเลยที่มูนแทนเขาชาร์นเลยกับูดกับเป็นผู้เหล่านั่งเจออยจักหน่อยกับนั่งเขี้ยวมาก เขาไปถูกใคายออกมาหนังเอาเป็นยังเถ็นยังรืงทำก็แลวบับนนี oh, ้บเทียมเมยผู้น네อ่ผู้น่งกับผีบเทียมชูออกจะลอยปกุชีก็ออกมาดูเพินผีอันน้อัน้นอันัเขาจับเขาไหม่ตัวได้บาชนะเขาไหม่ตัวได้ว่ากุชีบอกผีบเทียมเขาดีเนี่ยุเอาแล้วเขาชูจับวะโยกาได้แล้วมอเขาเก่ีเขาจับไห้เขาเพิกเเออเกับ เก็บเอาเอ,อีกกว่าน, <c oughs> วานเขาเขาอีกเท่อที่ชอวมันเปมนบัดซูนจักทีแมปนยังตึมตงตั้มฮุตมามาลองกูจักชัดจังชี้แล้วบอดนี่พ <c oughs> <อ>ีน่กกาก็ดีชิเอ็หมอเขาเขาหิบหรือหายโดยผู้ชูนก็มีโดยว่าโมเมนต์ Moment. เขาเหิบเอาแต่เขาต้องขี่หลีดโดยเหมือนเขาบ่ดเทียมก่อนี่เออปากเลยแล้วเนาะประตูเขาบัมดมาแล้วบัดนี่ <c oughs> มามาแต่ลินไผ่ลินนั้นมากรอกขนาดนอกเขาโตนะขนาดน้องฟูบูจักบอกอีพ่อมันแหล่ในผีนั่นเที่ยวมาข้อมันวะเก้งเก่งเขาวะขนาดขนาดโอ้ยบุเก่งบุเก่งกระลอกมึงแล้วนี่ผีเนาะนี่เนาะนี่บ้านหฮียเมาเนี่หน้าบักพรนนี่เนาะอดอนตอกนี่บักดำเนี่พ่อบักพิชังบ้านหฮียเมาก็ตายโน่นนั่นจักจักได้คนเลย ตายงดหน่อยเยอนี่มันชิมีไปเท่าไรนี่มันแปะมันเห็ดแปนบ่อะไรเดี๋ยวนี้ก็เฮาเองนี่ไปอันเห็ดอันอยู่ในะฮัตนะวางพีนี่เนาะไปเห็ดไปทำวิธีป่าพีให้เพิ่นว่างกว้างว่างแวนเป็นบ่อเออห้องหลอกห้องไรโอ้ยมัด้วยเมานี่ว่างทำนี่ว่างทำว่างไรบัดมันเห็ดให้โคบกว่านี่เนาะเขาไปหาเห็ดนะ ใช้ชอยแขนอยู่ในเงาอันนี้แนงไหม่เนี่ยใช้ชอยคำน่อยเอามาแล้วบ่ฮอดเฮือนช้ำเลือดปากแตกปากดังตายจักตัวได้คนเนี่ยแต่ที่ต่อทวนต่อต่อทวนตายนังก่อนอันมอทำใหญ่เนี่ยอยู่บ้านคนเมาไดรไปเฮ็ดอยู่ไดรอันแปลว่าไปอันลุงอันอยากได้เงินได้คำเดี๋ยวมันมีเงินมีคำบนได้น้อยได้ในบ้านคนเมาไดรให้เงินให้คำเด้ ไใส่หันอยูมันบอกแพ้มันตีเ่มือนตายขาอยู่หันจักเชี้วอย่งแล้วมันเป็นงูใหญ่ามาเน<อ>าะเขาก็เก้งไรฉับรำเผาเนี่ยงนูนั่นโอยเงาเขาใส่ขาดโรดเลยขาดปูดโรดได้เขาเห็ดนะเนงา,นานโ่้ต<อ>้นใหม่มั่มมาเป่าจอดจอดกันงูนั่นร้อยไปเฉยจักชำได้แล้ว เก่งก็น,น,นอนนอนในเรื่องวิชาที่วิชาคน,นมันใช่กันอันเด้ออันบนคู่คู่กันแท้คู่กันแท้เข้าห้องนี่คู่ม,มือนี่ยคู่แท้นี่ยน้ำบ้านนี่ยน้ำอันคุณอยู่มุกนี่ยไปอันชื่องวัวชื่อควายลงมาแต่แตพูอันทั้งเหนือุ่นแต่เมืองวังอ่างคำพุ่นตะกี้นะคนนั้นไทยนะอดูเมืองไทยนี่บ้านห้องนั้น ผู้กันแท้มันเป็นพลานหินอยู่ไกลได้ช่วงร้อยเม็ดผู้เล่นพลานหินนั่นข้ามกว้างมัน,นข้ามไกลมันอวายรถควยรถพลาดพลานหินนั่นเลี้ยวบงบนบนควายพลานนั่นขาวต้วงอยู่มันโบมแมนช้าพลานหินมันแกนพลานเงินโลดเอองินตะตข้าวตะกี้เงินอันั่นเงินกี่เงินห้านรรเพื่อนนั่นปลาทูเงินชื่อควายเฮ้ยว่าฉัน ขายควายพนชื่อควายเขาแล้วเอาใไปพนควายร้อยตัวน้อยหลายมันได้น้อยตัวแสดงควายกับปลาไปเลยบ่แล้วเขาตัดเขาตัดตัดมัดสู่ๆเปล่อยเลยบ่เขาควายปล่อยรอ้แล้วมาตายอยู่นี่เนี่ยตายอยู่นานซุบเอื้อยคยนี่อันนี่นาชุบไม้กระแดงเนี่ยเขาจนห้องนาหน้าขอกควายนี่นาหน้าเ้าอันควายนะคนตัวมาตายอยู่หันนะเบิดร้อยตัวตายอยู่หันเบิร์ดพี่มันเอาลงมาอัน เอาเขามานันเอาไปกองแช่นกกันอันนี้นะกกเสียงก่ออันอยู่ได้นานเขาเบาดับน,น,นี่เอาเขาเอาเขามานันช้ำโพนบักใหญ่ผลนละควายลอยตัวเนะะาะูเขาจะเขาเามันไปอเอาเขาไปกองแชกุ้ไม้นั่นจ,จังจุกจนห้องเท่าของมือหน้าควายหน้าควาย เลยชื่อนอนอันนี้ไปทีมาเนาะจังะคงซืสอยนาคอกควายเนี่ยบ้านหุ่เมาเนี่ยไปโรดไปถามด้ดยเลยโดยโดยคันวาถามใช้นาขอกควายเขาชี้ใช่โลดอันกองเขาควายนั่นซัมโพนบักใหญ่แล้วควายลอยตัวผีนั่นแหละเห็ุเขาตัดเขาเขาจะมาหลอมหล่อเออาันเงินนั่นหล่อเป็นเงินจักชิว่าแล้วหล่อหล่อมาเงินเขาก็มดไม่อัน well, ่าหน้าเงินเขาก็หูวจักได้เ่มือนชิว่าถูกพังกันชุดเรื่องอันเงินนั่นอยู่ได้นี่ บ่อนนี่และบ้านเมาเนี่ยไปไปหาเห็นเห็ดงานเนาะบ่านไปหมกมูเจ้าอยู่ใช้เลยอยู่บ้านหุ่เมามูเจ้าจากมาหยังมาหาเงินเงินอยู่ในบ้านมูอเจ้าอ่เอาขวาเขาทะชำชื้อเอาเขาอะเอามันอยู่ได้ใช้เขาก็บอกให้มือคอยอันไม้เมียนอันเอามาหินเนี่ยมาหินโย,โยกก้อนชำมะพ้าวมากนี่<อ>โยกชำไม่ไมีได้วางร้อยเมตรแต่เขาอันกองเลียนกันไปขมาไมเมียนได้หาไดของไม้ วัดเขามาเลยเขาจะคุยจักว่าอันยูนหนันมันมีมีเงินนะเนาะบ่อนี่แหละตัวเองนี่ก็มีมีอาจารย์พนนตงแล้วก็ไปนํากันเขาว่าเขาว่าจะไปลงเอาเงิน,นหนะันเนาะอไืไปไปเบิ่องบนไปแล้วไปเล้เห็นดอกว่าชัน,นบอนเข้าหมายเนี่ยพอถึก้อนมะขินตัวชํามันอันทั้งอันอันนี้ก็บมี เขาคิดว่เขาหามมาเขาแม่นอ้นแบบผู้เดียวาหนอนเขาลงมาเขาคนมาแต่ห้องมีน้ำหน่อมันเป็นก้อนชงโชงโอยุ้ยแบบนี่้มาเขาเรียนกันไปปื้นแลี้ยวนี่เขาว่าว่างนี่แหละอาจารย์ว่าแล้วไปเบิ่งงาวเขางาวอันชุมมันมาเอาอันนั้นนะงาวอันพวกกันพวกข้าควายน่ะเขาไม่ได้โกนธเดี๋ยวไปเบิ่งมาเนี่ยโยผู้นี้จักชิชัมมัน โบแมนนั่นอกชั like ้มไหนก่อนดวงหน่อยแปลว่ายังแต่ชนมันชั้มนี่ชั้นนี่แหละเหยากับปานนี่ปานนี่กับนี่ล่างอันกับชั้นชันชั้นนี่กับนี้ด้ามมันนัก็เขาเห็ดฉากไหนด้ามนันก็กระดูกกระดูกจัาก็เป็นกระดูกยังบ่นนี้มาใช้โอ้ยคขากระลิเขาง่าวเขาน่ะแล้วเขาเอาเมื่อไหโกนเขาบอกไปเบิ่งป่อไปไปเบิ่งว่าแั่อืมพอเดี๋ยวเห็นแต่เขาเขาป้าบนนะ อันที่ว่าเครื่องของเขาเอาเอามาเนี่ยเขาเงาที่ตะกี้คนตะกี้เขาพายเงาได้ไปหาข้าขายงายมือนี่มิจะเงาได้ตอนนี้ไปบึงในโขมนะป้าเนี่ยนี่ก็ขันเขาโบถางบนโบโบแปรนโบยางนะฮัลนก่ไปบึงก็เห็นโลกเห็นที่โบเจาะเห็นไปแล้วมันแปลว่ามันเขาเมียงนะเมียงนี่นั่นกินได้น้อแล้วอันกัยัง บมมีไผลก้าต้องเล่นนอนบนตัวโอ้ยา,นะยาดเน๊ะได้ว่าผีนามันเคล็ดขนาดเลยนะโอ้แต่ว่าครูมือในนั้นตะกี้นาะหน้าเขาแม่เล่แม่เล่หลัดนี่มันละมันขายบ่คือชิเมนขายให้ชุมมันบ้านพีนนี้จ,จ,จักชิเมนพีนนี้หนะรือพีนใต้บริษัทมันเขาด้วยอันบนอันนาทงนั่นโอ้ชื่อมันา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 ครุขแท้ เขามองชื่อหน้าอันทธงนั่นนะคู่นแท้แปวานเขาอามาขีนั่นเลี่ยนกันไปนะเขาว่าคันนานะคันแท้เขาในโบราณคุนฮ้องคันแท้คู่เมื่อนี่เขาฮ้องคันยหยงอน้าคู่เอ้มื่อนี่ก็ไปบังเกอร์เโร่เนี่ย่แม่วมาชิบคู้นั้นชิบ้างชิบอันย่อนเด้อ ยันพีน่ะฮนาะยนของตาเบเห็นเนาตัวเนาะยานของตาเบลเห็นเนาะเขาเห็นเนาะอยู่ดี๋ยนี่ก็ตัวเองแล้วไปปราบผีน่ะฮอนก้าว่าไผต้องการผีนั่นเค็ดเอออยู่ในห้ในหน้าในหัวในชวนในใช้ก็ตามผีนั่นมาโลดมาหาเฮานี่ตุกผีเลยประตูเฮาฉีไปชำระออกบอกให้มีกินโลดเรื่องผีได้โดยยักษ์ผีปอบผีพงผีเป้าผียังกระตามผีอยู่ในบ้านในเฮือนน่ะกระตาม หมอนี่มันบอกออกปากหกาขียงกินบ้านกินเมืองเลยมาโลดมาหานี่บอกให้มันฮอดพ่อมืออมันบอกขักปัญญงแต่มันที่กินหยังมันก็บอกอีกผีมันอะไรแล้วบอกเห็นบนในบ้านคุดแข่เนี่ยตัวเองไปเห็นในบ้านกุดแข่นี่แแล้วบนในบ้านตัวเองนี่แหละอืมปแล้วเขาบ้าหานี่จะใครออกปากเขาเออบะอืะไปแล้วก็ที่ให้ออกปาก้ว่าผู้บันโชนะผู้มันเขานั่ว่าเอานี่ด้วย ผ้าผ้ายเจ็ดฉินดำกระแบ่งนี่อืไปอันใช้พกประตูทางออกนี่เช่นหนึ่งเช่นหนึ่งเห็ดรอดเนาะอันเห,ดหน็ดความนะนี่ยิ่งทั้งรุ่มนี่ตัวหนึ่งเห็ดรอดนี่ทึงๆความรอดนเนาะเขาเห็ดแล้วเราไปไล่ผีปอบเนาะความรอดมาทัานเฮียกเอาอีกปเนี่มันขึ้นไปเข้าอีกบัดทงเจ้านีถามโน่นไปํไปาก็ได้นักภูนวดผมมาําก็ได้บอกบทตีประตูบอกคักปั้นหยังกินหยังมันนี่น่อย คือไอตานผู้มันตายเลยนี่ตา,นตายแล้วอีตาผู้เป็น,อ,นอีตาก,กระตูคันว่าค่อยเป็นนัน่นถามมึงค่อยกินหยังมันนี่นันว่าอันนั่นได้อันมันบ่เชื่อมันกาสชงสัยว่ามันชีบเป็นแล้ววะหรื่อนั้นมันจะไหว่นะันอืมเอานน้าฮันเด้ผู้เจ้ามึงมาแล้วมืงอกินหยังมาฉันม้นนี้ผู้เจ้ามึงกินหยังม้นนี่เอากินละอันกินน,น้องงวเอาเอาในใช้เอาได้นานพะอพอเลืงหันเ <c oughs> ออ เอาอันคู่ขาดอันคูเฮียนในช่างอันก็เลิกกันแล้วว่าใช่ันน้องหัวนำมางอยลงเกือกเราไปเมื่อรถบันมันแม่นเด้มันกระบเทียงมานยังบันนั่นยังให้กันได้ว่าว่าป้านี่ะหาเรื่องหาเล้าใช้จังฉันิดไปแกะมาแตกใช้ป้านะยุ่นนันตากระบอกเรามันถึกตาเนี่ยยินกระพุดเนี่ยตีนี่ป้อนขึ้นชักเกระตูน่ตกลงแล้วนอนอยู่กับผัวเรา โหมันแตกเนาะแม่เลยแม่เลยด้ยแล้วรถหยุดข้อคุณพูที่ถึอตาเบื้องจักเบื้องใช่ไ่รเบื้งขวาเราเราตายแล้ดอกเด่นี่นะดวก็ตายเมีก็ตายมอผุกแก่งะนั้นยังหรือว่าลือในลูกมันน่ะคือผุกไปผูกไปอังคำผุนบักนะโดยวิทย์โทษในมาวังเนาะอันที่ยังเบอมกกัน